คุณชินทาโร่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคุณริวโนสุเกะด้วยครับ
ว่าไงนะ มันอยู่ไหน นายเห็นริวโนสุเกะจริงเหรอ
ครับ เขาคงมา เพราะห่วงเรื่องการแสดงแน่เลยครับ
อย่าพูดเป็นเล่นนะ เพราะเจ้านั่นการแสดงเธอได้ยกเลิกกลางคันแถมก่อเรื่องไว้ตั้งเยอะ ถ้าเป็นริวโนสุเกะจริง ฉันก็จะซัดมาสักเปรี้ยง
ชินทาโร่
ริวโนสุเกะชินทาโร่
มีอะไรเหรอครับรุ่นพี่
ที่พวกนายเคยบอกว่าอย่าไปขึ้นแสดงในเวทีรุ่นเยาว์นะ เขาอนุมัติแล้วล่ะ
พูดจริงเหรอครับ
ทำให้เต็มที่ไปเลยนะ
สำเร็จแล้ว
ชัยโย
เย้ เพราะต้องไปต่อสู้ในฐานะซามูไรเลยต้องทิ้งมันไป
ไปไหนอะ
ลงมาทำไมเนี่ย
ถ้าหมอนั่นจะเกลียดฉันก็ไม่แปลก
เอามาให้ข้ากินอีก
เกโดชู
จักรยานนั่นท่าทางน่าอร่อยจัง
อันตราย โชโดโฟนฉัน
นี่มันขมจังเลยนี่เจ้าเอาของแปลกมาให้ข้ากินเหรอ
รีบหนีไป
ยกโทษให้ไม่ได้ โอ้ย ชินเคนเจอร์
ริวโนสุเกะรีบๆแปลงร่างเร็วสิ
โชโดโฟนมันถูกกินไปแล้ว
เอ๊ะโกหกใช่ไหม
ทำไงดีล่ะเนี่ย
ยังไงก็ต้องหยุดมันก่อนริวโนสุเกะถอยไปซะ
ต้องขออภัยด้วยนะขอรับ
หน่อยพวกเจ้าอย่ามาขวางการกินของข้านะ
นี่ ไอ้จ้า
ย่อ เฮ้ยจ้า
บ้าเอ้ย
เฮ้ย โอ้ น้อยน้อยน้อยเจ็บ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 ช่างเถอะกลับไปกินที่อื่นก็ได้โอ้ยหนีไปซะแล้ว
จะทำยังไงกับโชโดโฟนคุณริวดีล่ะ
จนนั่นดูท่าทางตะกละขนาดนั้นเดี๋ยวต้องโผล่มาอีกแน่ๆถึงตอนนั้นฉันจะทำให้มันคายออกมาเอง
ถ้าไม่โดนย่อยไปซะก่อนนะ อ๋อ แบบว่าเหลวเละเทะหยะแหยงไปเลยเงี้ย
อย่าพูดสิ ริวโนสุเกะเป็นอะไรไปเหรอ
เอ๊ะ เปล่านี่
ปะโถ่เอ้ยอย่ามาหงอยแบบนี้จะได้ไหมเล่าเดี๋ยวฉันเอามาคืนให้เองนะ
เออ ซูจิการาโนะอากุมาโร่ล่ะ
ท่านจูโซ ไม่พบกันตั้ง200 ปี วิถีนอกรีตเป็นเช่นไรบ้างข้าหวังว่าจิตใจแห่งความเกลียดชังของท่านจะถูกเติมเต็มแล้วนะขอรับ
แต่น่าเสียดายนิดหน่อย ที่จิตใจของข้าคงจะไร้ซึ่งก้นบึ้ง
<laughs> สมแล้วล่ะหากเป็นมนุษย์ทั่วไปถึงตกสู่วิถีนอกรีตก็ยังแหลกสลายไปได้ในเวลาไม่กี่ปีท่านไดยูเองก็เหมือนกันพวกท่านทั้งสองนี่เหมาะที่จะให้ข้าพึ่งพิงซะจริงนะ
เลิกพล่ามได้แล้ว อุรามศาสตร์เล่มนี้ จะซ่อมได้จริงใช่ไหม
ก็ข้าเป็นผู้ตีอุรามาสะขึ้นมาเองและอยากเป็นผู้ที่มอบมันให้กับท่าน แน่นอนว่าข้าต้องซ่อมมันได้ขอรับ เพราะอย่างนั้น ช่วยทำอะไรให้ข้าสักหน่อยสิ ท่านไดยูก็ด้วยนะ
เข้าใจแล้วล่ะ เพื่อที่เจ้าจะได้ซ่อมนี่ให้ข้า
เจ้าให้ข้าเห็นวิถีนอกรีตผ่านอุรามศาสตร์ ต่อไปจะให้ข้าเห็นสิ่งใด
นั่นสิ ท่านจะได้เห็นสิ่งใดกันนะ
ยังไม่ดีขอท่อนเมื่อกี้อีกรอบ
ครับ
แต่ยังไม่ได้เรื่อง ห่วยแตก
แต่ผมว่ามันโอเคแล้วนะครับ
ไม่ใช่สักหน่อย ฉันรู้ว่ามันยังไม่ดี แต่ไม่รู้ว่าต้องทำไงแล้ว
ขอโทษนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าคุณริวโนสุเกะยังอยู่แล้วก็
อย่าพูดถึงหมอนั่นอีก หมอนั่นมันไม่อยู่แล้ว จุบว่าเอ้ย เจ้านั่นทรยศเรา ไม่สิทรยศต่อคาบุกิ เอาอีกรอบ
ครับ
ริวโนสุเกะ หายไปอยู่ไหนมาเนี่ย พวกเรากำลังหาทางเอาโชโดโฟนของนายคืนมาอยู่นะ
อ๋อ โทษทีนะ นายท่าน ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมต้องรบกวนท่าน
คุณริวเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าหรอก ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยรอเดี๋ยวสิ นายทำตัวแปลกไปนะเกิดอะไรขึ้นหรือไง
ก็บอกว่าเปล่าไง
อ๋อ
ขอโทษทีนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันยังไงกันล่ะนั่น
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่โชโดโฟนถูกเอาไปแล้วล่ะต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลย
นายท่าน ที่จริงแล้วปู่ได้ไปตรวจสอบมานิดหน่อย นี่เป็นการแสดงคาบุกิ ที่ริวโนสุเกะวางแผนไว้ว่าจะขึ้นแสดงนะครับ
อาทิตย์หน้านี่นา
เจ้านั่นมันทรยศเรา ไม่สิทรยศต่อคาบุกิ
ตัวฉันน่ะ